สวัสดีครับ วันนี้วันพฤหัสที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เช้าวันนี้ก็ตื่นขึ้นมาทำกิจวัตรของตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมไปโรงเรียนครับ อยู่ที่โรงเรียนนะครับ ก็ช่วงนี้ก็เหมือนเป็นเปิดเทอมนะครับ วันนี้เป็นเปิดเทอมวันที่สองครับ ก็การเรียนการสอนอะไรพวกนี้ยังไม่ค่อยมีเยอะนะครับ จะเป็นครูเขามาชี้แจงการสอนในเทอมนี้นะครับ ว่าการให้คะแนนการ ทำยังไงถึงจะมีคะแนนเก็บนั่นเองครับ ครูก็จะมาบอกแค่นี้นะครับ แล้วก็บอกเรื่องที่จะเรียนในเทอมนี้นั่นเองครับ โอเคครับ ส่วนผมก็เตรียมกระเป๋าไว้แล้วนะครับ หนังสือก็อยู่ในนั้นนะครับ ทยอยเอาไปที่โรงเรียนแล้วนะครับ เพื่อที่จะเตรียมตัวเรียนนั่นเองครับ ส่วนวันนี้ถ่ายคลิปกับแม่นะครับ โอเคครับ ส่วนพ่อเป็นตากล้องครับ นี่ครับ แม่ก็เตรียมพร้อมไปทำงานนะครับ ผมก็เตรียมพร้อมไปเรียนครับ กลับมาตอนเย็นมาซ้อมวิ่งตามปกติครับ ส่วนสภาพอากาศวันนี้นะครับ อากาศหนาวๆเย็นๆเหมือนเดิมครับ น้ำหมอกลงด้วยครับ นี่ดูจากหญ้าครับโอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตเตรียมพร้อมไปโรงเรียนนะครับ บ๊ายบาย